นี้หลังจากที่น้ำท่วมแล้วเนี่ย ขณะนั้นเนี่ยได้สั่งกองทัพภาคที่สองไปแล้วนะครับเพราะเป็นส่วนของกองทัพภาคที่สองก็ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยนะครับ ทางกองทัพภาคที่สามซึ่งดูที่เชียงรายที่แม่สายเนี่ยได้สั่งการไปว่าให้ช่วยทำบิ๊กคลีนนิ่งให้จบก่อนนะครับ เอาโคลนออกจากถนนเอาโคลนออกจากจากจุดต่างๆที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้มันแข็งแห้งเนี่ยมันจะทำให้การการฟื้นฟูมันจะลำบากมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ได้ดำเนินการไปแล้วส่วนหน่วยซีลก็ได้ถอนกำลังให้ไปไปที่ที่หนองคายเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นขณะนี้ ผมคิดว่าเราได้พยายามทำร่วมกันกับทางผู้ว่าหนองคายนะครับทุกส่วนเนี่ยก็ได้ลงไปจัดการเรียบร้อยแล้ววันนี้ท่านนายกก็จะเรียกประชุม ส่วนต่างๆนะครับ อีกครั้งหนึ่ง บ่ายตอนบ่ายสองโมงที่ที่ตึกภักดีบดินทร์นะครับก็จะมีการกำหนดบทบาทแต่ละส่วนให้โดยท่านอาจจะตั้ง คณะกรรมการดำเนินการในเรื่องน้ำท่วมครั้งนี้เป็นเป็นคณะกรรมการฉุกเฉินนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องซึ่งจะมีทั้งมหาดไทยทั้งกลาโหมทั้งส่วนที่เกี่ยวข้องก็เดี๋ยวรายละเอียดท่านคงจะชี้แจงในที่ประชุมนะครับก็ก็คิดว่าไม่มีปัญหาขณะนี้ที่ที่แม่สายก็จะมีเรื่องเอ่อ ที่ถ้ำผาจมนะครับซึ่งซึ่งก็มีดินโคลนค่อนข้างมากและขณะนี้ได้ได้ประสานงานให้กลาโหมกับมหาดไทยเข้าไปช่วยเหลือจัดการเรียบร้อยแล้วส่วนบนดอยเนี่ยเราไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับ น้ำท่วมที่ราบข้างล่างแต่บนดอยเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องของดินถล่มเส้นทางขาดนะครับแล้วก็ไม่สามารถลงมาเอาอาหารหรืออะไรต่างๆได้ทางคอปเตอร์ ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าไปส่งอาหารให้ในแต่ละที่แล้วแต่ว่า ก็พยายามทำให้ทั่วถึงมากที่สุดนะครับทั้งสองส่วน ก็คิดว่า ก็เราได้พยายามคลี่คลายแล้วก็เดี๋ยวเราจะวางแผนในรายละเอียดไปดูในส่วนต่างๆเพราะเราเห็นอยู่แล้วว่าน้ำเนี่ย ในบางจุดที่เป็นตาชายตลิ่งเนี่ยอย่างหนองคายเนี่ยเพราะว่าที่มันค่อนข้างต่ำเมื่อค่อนข้างต่ำเนี่ยน้ำก็ทะลักเข้าเร็วนะครับก็พยายามจะแก้ไขปัญหานี้อยู่เท่าที่ดูเวลานี้ปัญหาของเราคือเราสั่ง ในช่วงที่มีการสั่งการทันทีเนี่ย ถามว่าสั่งการได้ทั่วถึงไม่ทั่วถึงนะครับเพียงแต่ว่า ยังมีปัญหาเรื่องคนเฒ่าคนแก่หรือ คนที่ยังห่วงใยทรัพย์สินเนี่ยยังไม่ค่อยยอมออกจากบ้านนะครับแต่ว่าพอน้ำขึ้นสูงเนี่ยก็จะมีหน่วยที่เข้าไปหน่วยซีลเนี่ยเข้าไปช่วยมากเลยนะครับแล้วก็ลำเลียงออกมาได้พอสมควรและได้สั่งการให้ทางตชดกับทางกองทัพนะครับ มีหน่วยเข้าไปลาดตระเวนเพื่อจะคุ้มครอง ทรัพย์สินของราษฎรอยู่นะครับ